สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสวนผักไทยใน England จะเอาสวนพริกนะคะ สวนพริกปลูกในถุงพลาสติก เราเคยทำวิดีโอเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ วันนี้เลย เอามาให้เพื่อนๆชมกันนะคะว่าสวนพริกที่ปลูกในถุงพลาสติกของเราได้ผลขนาดไหนนะคะ พริกที่เราปลูกนะคะ ภาษาไทยก็ คงจะเป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ แต่ภาษาอังกฤษเราเรียกคาเยนเน่ค่ะ เราปลูก2ชนิดนะคะ มี เม็ดใหญ่พัน เม็ดจะอ้วนๆนะคะ แล้วก็จะมี เม็ดผอมๆนะคะ 2พันนี้ ชนิดผอมจะเผ็ดมากกับเม็ดใหญ่นะคะ พริก2ชนิดนี้นะคะ เม็ดใหญ่เลยนะคะ เม็ดอ้วนๆ เมนูของเราก็จะเป็น เอาไว้ เหมาะสำหรับน้ำพริกแกงส้ม น้ำพริกเผานะคะ เมนูที่ไม่ค่อยเผ็ดมาก สำหรับเราคือหายากนะคะ ที่นี่หาซื้อไม่ได้นะคะ พริกปลอดสารพิษแบบนี้ปลูกเอาไว้ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ปลูกธรรมชาติจริงๆ ผสมดินก็จะมีปุ๋ยคอก ที่เราทำวิดีโอไว้คลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้อีกทีหนึ่งค่ะ เราจะไม่ค่อย รดน้ำบ่อยนะคะ เพราะว่า รดน้ำบ่อยทำให้พริก จะไม่เผ็ดนะคะ รสชาติก็แบบ คือไม่เผ็ดมากนะคะ แต่ชนิดผอมที่เห็นนะคะ คายันเน่ ชนิดผอม จะเผ็ดอร่อยค่ะ เราเคยเอากลับไปฝากแม่ที่เมืองไทยทุกปีนะคะ ที่เมืองกาญ น้องๆบอกว่าเผ็ดนะคะ ทีแรกเรานึกก็ไม่เผ็ด เราจะเลือก2พันนี้เพราะว่าปลูกกลางแจ้ง เหมาะสำหรับดินฟ้าอากาศแล้วก็ แดงไวด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราเก็บจริงๆแล้วนะคะ เราเก็บต้นเดือนตุลาก็ได้ แต่เรา ไม่มีโอกาส เพราะว่าปีนี้อากาศแปรปรวนฝนตกหนักตลอดเวลา เราก็ไม่สามารถ ที่จะ ทำสวนได้เต็มที่ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ ให้มันแดงเกือบทุกเม็ดเลย ที่เขียวๆนั่นคือ เพิ่งจะออกใหม่นะคะ เราจะใส่ดินเยอะหน่อยนะคะในถุง เพราะว่าถุงประมาณ 50 ลิตรนะคะ ดินก็ประมาณ เกือบ 40 ลิตรนะคะ หนักมากไม่สามารถยกย้าย ง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ตั้งใจที่จะยกย้ายอยู่แล้วก็เลยใส่ถุงใหญ่แล้วก็ดินเยอะก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ เพื่อนๆก็ลองหามาปลูกกันนะคะ พริกพันธุ์แบบนี้หาซื้อได้ตามร้าน ในเมืองหนาวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องสั่งมาจากไทย ปลูกง่ายๆเองค่ะ สีเขียวๆ ก็เป็นเมนูน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะเพื่อนๆ ปลูกพริกที่นี่นะคะ ผักที่นี่ส่วนมากเราจะไม่มีแมงนะคะมารบกวน บางทีอาจจะมีแมงสีเขียวๆนะคะ แต่ว่าพริกของเรา ก็จะมี หอยทากนะคะ มาแทะ ใบอาจจะแทะก้าน แต่ เราไม่เห็นว่ามันแทะพริกนะคะ สงสัยมันจะเผ็ดเกินไปนะคะ พริกยาวนะคะที่เห็น โจ้ยลองนะคะ แล้วพริกกะเหรี่ยง เราเพิ่งจะเก็บเสร็จเองนะคะ ปีนี้อากาศที่นี่แย่จริงๆเลย ขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของเรา เราเริ่มมีเวลาและเราจะทำวิดีโอคลิปมาให้เพื่อนๆชมบ่อยๆนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ